สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเซลล์เบนซ์จาก RDD รถดีเด็ด รถดีเด็ดของเราเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทอาคเนย์แคปปิตอลนะครับ เป็นรถเช่าหมดสัญญาจากหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงาน การไฟฟ้าการประปา TOT แล้วก็หน่วยงานแบงค์นะครับ ก็วันนี้ผมพามาพบกับเจ้า Toyota altis 1.6G ปี 2018 นะครับ เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่ สดๆ ร้อนๆ เลยเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวก็ชมบรรยากาศรอบๆคันก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่าสำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาอยู่นะ คันนี้ต้องบอกว่ารถสวยเดิมนะครับ ภายในเนี่ยแทบไม่ได้ใช้งานเลย ลองดูฝั่งด้านหน้านะครับ ก็สภาพสวยๆ กิ๊บๆนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ารถทุกคันเรารับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับ ดูฮะเลขไมล์ ของจริงนะครับ ไม่มีกอไมล์ครับ นี่ เกียร์ออโต้นะฮะ สภาพเบาะภายในเดิมๆ ต้องบอกว่ารถของเรานะครับ เข้ามา ออกเร็วแน่ๆนะครับ ถ้าไมล์น้อยอย่างนี้ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ ทักมาได้ครับ